วันที่สองเป็นยังไงบ้าง
วันที่สอง ดูคลิปเหมือนเดิม วันรอบนี้ดูคลิปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ อ่าความพร้อมของร่างกายเต็มร้อย
ตื่นเต้นหรือเปล่า
วันนี้ ตื่นเต้น เหมือนเดิม
เมื่อวานตื่นเต้นหรือเปล่า
เตรียม ตอนอย่างเงี้ยตื่นเต้นทุกทีอ่ะแต่พอถึงพอนั่งบนรถก็ลืม
วันนี้เข้าห้องน้ำหรือยัง
ไม่เข้าครับ
เมื่อวานก็ไม่เข้า
ไม่เข้าครับ ต้องแข่งเสร็จก่อน คือเราจะไม่เอาอะไรเข้าออก
ไม่มีไม่เยี่ยวเลยเหรอ
<laughs> วันนี้เดี๋ยว ลายที่ต้องแก้มีเยอะ แต่ว่าเราจะแก้อย่างน้อยสามลายให้ได้ เพราะว่ามันเป็นลายที่ ทำให้คู่แข่งทิ้งห่างออกทุกครั้งเลยที่มีการเข้าโค้ง โค้งนั้น วันนี้จะทำให้มันดีขึ้น รอบนี้มีโอกาส เยอะเพราะว่าเราอยู่ด้านหน้า รอบนั้นเราอยู่ด้านหลัง โอกาสมันก็น้อย แต่รอบนี้จะอยู่กับคนเก่งๆ ทั้งนั้นเลย รอบตัวเก่งหมด รอบนี้จะยากกว่าเดิม ทำเวลาอะไรทุกอย่างทำได้ยากกว่าเดิม
เมื่อวานกับวันนี้วันไหนตื่นเต้นกว่ากัน
วันนี้ตื่นเต้นกว่าเพราะวันนี้มันยากกว่า
เพราะ
<laughs> ยากกว่าเยอะ
มันมันเจอแรงกดดันใช่ไหม
เจอมืออาชีพมือ โอ้โห ระดับเทพทั้งนั้นวันนี้
เมื่อวานทำที่หนึ่งไว้วันนี้ วันนี้ก็เลยต้องกดดัน ไหม
เมื่อวานนี้โชคดีด้วย
หรือว่ายังไง
แต่ว่าวันนี้ ขอให้โชคเข้าข้างเหมือนเดิม
รถพี่เขาพังหมดใช่ไหม
พังหมดเลย เก่งๆพังหมดเลย
ก็เลยได้ที่หนึ่ง
เหลือเราคนเดียว เออไม่เก่งก็ชนะได้ ถ้าดวงดี
ใส่ต่อเตียว
<laughs> วันนี้ก็พี่ๆกลับมากันครบเลยครับ คราวนี้รอบนี้ยากแล้ว แต่ว่า ยังไงก็ต้องลองดูสุดฝีมืออยู่แล้ว
โอเคไปเตรียมตัว
ครับ วันนี้ไม่มีใครยอมใคร